สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บไข่ไก่นะครับ วันนี้อยู่ที่คอกไก่นะครับ ที่เดิมนะ มีไข่บ่เนาะ อุ้ย มีอยู่ นี่นะครับ กำลังไข่เลย หนึ่งฟอง โอ้ย เชื่องมากเลย เนี่ย บินขึ้นมาอย่าง สองฟองนะครับ สาม สี่ ล้วงจากตูดไก่เลยนะครับเนี่ย ห้า หก โอ้ย เต็มเลย ว้าย มีการบินมาเกาะด้วย นี่ โอ้ เต็มเลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รู้สึกว่าเราจะมีหน่วยก่อกวนมาเยอะมาก หก เจ็ด เก้า 10 11 12 13 15 ฟอง 16 17 มีบ่เนาะ อ่ะ ไข่ต่อเลยลูก <laughs> ป๊าด เรามาเก็บอันนี้ดีกว่า เยอะกว่า 18 19 นะครับ อันนี้คือเยอะมาก แม่นบ่ล่ะ ค่อยไปนับ ลืม อันนี้ก็จะตามมา บ่มีแนวกิน คือเยอะมากนะ เก็บก่อนสามฟอง เดี๋ยวจะให้ชมในตะกร้าไข่นะครับ ตอนนี้ นี่เลย สนใจซื้อได้นะครับ ที่บ้านหมอหนิงนะครับ ที่ร้านหมอยานะครับ หมอยาโนนสุวรรณนะครับ แต่ละ อันนี้อีกสี่ฟอง อย่าจิกมือเด้อ หมดหรือยังนะ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะครับ ไข่เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ออกอีกไหม หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นไก่เลี้ยงแบบอินทรีย์นะครับ ก็เอาต้นกล้วยเนี่ยมาสับผสมกับรำแล้วก็อาหารไก่นะครับ แล้วก็ต้นกล้วยก็เป็นต้นกล้วยนี่แหละ ในสวนนะครับ ที่เป็นแบบการเกษตรผสมผสาน แล้วก็มีพวกต้นหญ้าต่างๆ เอามาสับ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 ผสมกับอาหารไก่นะครับ ไก่ก็จะกินนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ